พระอาจารย์คะ ตี่จั่งอ๊วงนี่ จะขอแกะองค์ใหม่เป็นองค์ไม้นะคะพระอาจารย์หรือว่าจะใช้องค์เดิม พระตี่จั่งอ๊วง นั่ง
นั่งสิง ตาม ตำรา เอาให้ งดงาม อย่า ตั้ง เล่น
ได้ค่ะ
แบบนี้คล้ายๆอย่างนี้
ถูกต้องครับ
เสื้ออย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้
ไม่
ไม่ ยก ป้าย นั่ง สบายสบาย
เอาไม่
ไม่ต้องยกป้ายเอามือท่านวางสบายสบาย
มีป้ายเอามาธรรมดา
ปีจัง
ตีจ้าง ตีจ้าง
เข้าใจ นะ
ตี
ค่ะตี่จั่งอ๊วง
จ้าง
อย่า ให้ใครว่า ได้
ค่ะเป่า
ใหญ่ หน่อย
ค่ะ พระตี่จั่งอ๊วงนั่งสิง ตามตำราเอาให้งดงามอย่าตั้งเล่นไม่ยกป้ายนั่งสบายสบายอย่าให้ใครว่าได้เอาใหญ่หน่อย
เราคงไม่เราไม่เอาอย่างนี้เอาแบบนั่งธรรมดาไม่ต้องมีป้ายนั่งแบบสบายๆแล้วก็บูเท่ากับแต่เท่าก็ยืน
ถูกต้อง
อยู่ข้างกัน นะโถมาคงจะได้เวลาสั่งจะได้สั่งพร้อมกัน เพราะมันต้องสั่งชุดนี้ชุดนี้
เป็นชุด ชุด ทอง
อ๋อ กิมจีแป
สาม กิมจือ
จง
จุงคุย
แปะ
ขุย
แล้วก็สองตัว
สองนี้ชุดเป็นสีทอง
สีทอง
ชุดเป็นสีทอง
และ จง
โซน ทองออกโซนทอง
โซนทองโซนทอง
กิมจือแปะจงขุยแล้วก็
คุยแล้วก็อะไรสององค์
หัววัวหัวม้าใช่ไหมคะ
หัวมาสุด
ใช่ ออกโซนทอง
อ๋อส่วนทองก็คือเนี้ยเป็นทองทองอ๋ออันนี้ไม่ใช่
ครับ
อันนั้น ต
ตีจูยะ
ตีจูเอียะอ่ะ
โซนสีทอง
หลีเอียะ
เท่านี้
หลีเอียะเอาเท่า
หลี โอ้ยโอ้ยเสียงหรือเปล่า
ถูกต้อง
หลี
หลีเอีย
หลีเอียะ
เฉพาะตีจู้
ตีจู้อ๋อตีจู้เอา
ตีจู้
อ๋อ
16 นิ้ว16 นิ้ว
หลีจู้
คอ
อ๋อ10แล้วต้องอยู่ในถ้ำใช่ไหม
ถูกต้อง
อยู่ในถ้ำแล้วก็หลีเอียเสือ
ไม้ ทำตัวใหญ่ๆ
ทำเป็นเสือ
เสือโคร่ง
เสือโคร่ง
สีดำ
ถูก
สี
เหลือง
ต้อง
ดำ
ค่ะ มังกรเอากี่ตัวคะพระอาจารย์มังกรพ่นน้ำในสระ
ถ้า
ตัวเดียว
ตัวเดียว
จะ ทำ ป้าย ใส่ พื้น บ่อ ให้ เมื่อ อะไร เมื่อใกล้ เสร็จ
เสร็จ
ค่ะ
จะเป็น ฮุก
ฮุก
จุ้ย
จะเป็นฮุกจุ้ยอ๋อจะเป็น
จุ้ยอ๋อน้ำมนต์ น้ำมนต์
น้ำมนต์ให้เข้ามาเอาตรงนี้
ค่ะ
จุ้ย
ดี เสร็จ ไม่นั้น
ไม่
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 เกิน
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 8 เดือน
18 เดือน
18 เดือน 8 เดือน
8 เดือน ชั้นล่าง
ธุค่ะ
สิ้นปีนี้ก็เห็นชั้นล่าง
สาธุอากง
สาธุ อากง อากงเจอูนัง